จ้าพ่อคนสารคามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเจนางครับผมสวัสดีค้รับ
โอ ยพ่อคือแตกคักแท้ ท่านผู้ชมขามึงดูตัวแรกเลย227เลขที่ออกคือ722กันเบิ้ลพ่อว่า22ตัวไผตัวมันเด้อขันมาตัวนี้ว่าซั่น โอ้ย
มาจะได้เดี๋ยวมาเบิ่นจะได้เดี๋ยว
โอ้ย
สู้เขียนไว้อยู่ดอกสองสอง
จ้า
พี่น้องอยู่ดอกสองที่แปดอ่ะ
เป็นอีหยังที่แบบโอ้ย บ่มีไผคาดคิดเลยเลขตัวนี้722 0722ท่านผู้ชมค่ะ โพดพ่อโพดพ่อ
มันไปเบิ่นซื้อๆได้แถวบนก็บ่แน่แล้วมันจะว่า 27ครับ
เอาท่านผู้ชมที่ติดตาม พ่อคนสารคามนะคะดีใจนำเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ได้โตด ผู้ใดซื้อ6ประตูเอ้ย4ประตูเพราะว่ามันเป็นเลข227ก็สิได้ เทิงโตดเทิงเต็ง ถ้าผู้ใดซื้อตามที่เจนางเขียนคือ227ก็จะได้โตดนะคะ
ครับเขาเบิ้ล
ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะดีใจนำท่านผู้ชม
เบิ้ลพร้อมหมดละ
FC ทุกท่านทุกคน ที่มีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะมีโชคนำพ่อ คนสารคามแม่นอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อคนสารคามแม่นคัก
อยู่ที่ดวงดวงกำลังมา
แม่นอีหลี จ้ามื้อเช้าพ่อก็บอกอยู่เนาะว่าดวงกำลังมาเนาะพ่อเนาะ
ดวงกำลัง อยู่ที่ดวงตัวช่วงดวงมาแห้งกับมาแห้งคิดได้กับมา
จ้า
ผมประสงค์เลยตามผมปรารถนาเลยนะอยู่ที่ดวงเหมือนกัน
แม่น พ่อว่าช่วงนี้ดวงกำลังมาซั่นพ่อว่า โอ้ย
สวดมนต์ทุกวันน่ะทุกคืนนี่แหละ
ค่ะพ่อ
จะได้ไง
โอ
ทำวัดสวดมนต์ทุกคืนผม
้ โอ้ยดีใจนำ เอาพ่อไปต่อว่าวันที่22เฮานี่
เอาครับไปต่อได้เลยครับ
โอ้ยคือคักแท้จ้าขอบคุณมากนะคะ
ไปต่อ วัด
ท่านผู้ชมคะไปต่อได้
ครับ ทำแล้วไปต่อไม่รอใคร
จ้าตัวเลขแนวทางวิ่งลูดตัวใดพ่อ
เอาไปต่อ เอาเก้าตัวเดียวครับผมชอบตัวเดียวแล้วครับวิ่งเข้าเลยสมมันสูง
วิ่งลูด 9โอเควิ่งลูด9เนาะ
ครับมันจะมาเก้าแล้วมันสูงอ่ะส่วนมากมาเก้าตลอดแล้ว เอาครับ วิ่งเก้าประกบคู่ครับ
ตัวเลขจับคู่ให้มี94 95 96 04 05 06พ่อว่าต่อเลยค่ะ 04 05 06แล้วพ่อ
ครับครับครับ6ตัวแหละครับตัวที่ผมชอบเอาไว้แถวบนเท่าไงเอาไว้แถวบนเลยนะตัวผมชอบอ่ะ
แถวบนคือพ่อชอบเนาะ
ครับไว้แถวบนเลยแถวหน้าเลย
จ้า
แล้วก็มีแนวหน้าอยู่3ตัวแนวหน้าถ้าเป็นทหารแนวหน้าเลยแหละ
มีตัวกันบ่พ่อ
มีครับมีเก้าครับมีทั้งหมด10ชุดประเภทเช่นตลอดนะครับเอาตัวกันครับ
โอเค โอเค
มี10ชุดแต่เท่าง่าย
ชุดกัน
กัน38ครับ
38
38 28
28
27
27
37
37
นี่นะครับตัวกันนะ
อัน
ตัวกันพลาดพูดง่ายตัวกันพลาดเลยนะ
นี้ตัวกันพลาดเนาะชุดกันอันนี้ชุดกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อย่าประมาทนะครับตัวกันพลาดอย่าประมาทนะครับบางที2มาอาจจะ28 27ก็ได้แต่หาว่าผมไม่เตือน จะมา2อีกฉะนั้นจะมา 2 ก็ 28 27
ถ้า 2 มาอีกคือ 27 28เนาะ
ที่ผมชอบที่ผ่านมาละที่ผมบอกว่าหันละเอาไง <laughs> ที่ว่าคนอีก
ค่ะ
ยอดหลังมันจะรอดหลังผมนะ27 28อ่ะ
จ้าพ่อ
มันจะย้อนหลังเอาอีกแต่นั่นไม่ต้อง เผลอไม่ต้องเผลอห้ามเผลอ
ห้ามเผลอเนาะชุดนี้เนาะ27 28
ห้าม ครับนั่นแหละมันจะชอบย้อนหลังตัวเลขผมนึกเสียมันมาย้อนหลัง
มันมักมาย้อนหลังที่พ่อ
เอาเสียก่อน ครับมันเป็นสัตว์เสียตามความสังเกตอ่ะมันบอกงวดนี่มันจะงวดหลังหลอกลงกดปั๊บเลย เผลอเด็ดขาดครับ28 27นี่แหละ
ห้ามเผลอเป็นเด็ดขาดแม่นบ่
เอาบัดนี้ประกบอัน3ตัวครับเน้น3ตัวครับอันนั้นเจนะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ3 ตัว
บ้านไหนเน้นเดี๋ยวเน้น3ตัวก็เหมือนเดิมครับ94 95 96ครับเหมือนเดิมเลยเอาไว้ นำหน้าวะ เอานำหน้าเลยเป็นทหารแนวหน้าเลยนะพูดง่ายๆเป็นทหารแนวหน้าเลยจะพาลบวันศุกร์
ชุด3ตัวบ่พ่อ
อันเอาหน่อยนะ94 95 96กันนะ
94 95 96เน้นแล้วค่ะเน้นแล้ว
เอาแต่ตัวชอบที่สุดแต่พูดง่ายๆ3ตัวเอาโค้งท้าย
ค่ะค่ะ
โค้งท้ายปวดมือวันศุกร์ผลครับ
จ้าเอาท่านผู้ชมคะชุด3ตัวนี้ นัดหมายกัน 9 โมงของวันที่22เนาะพ่อเนาะ
รอกันครับเดี๋ยวผม ครับครับ
โอเค
ผมคำนวณดีก่อน3ตัวตัวคำนวณดีๆตัวรอบคอบดีๆ
จ้าจ้าพ่อ คักๆเลยเอาคักๆเลย
นี่เฝ้าอยู่เห็นว่าท่านใดหรอกเฝ้าอยู่
จ้าแมนแมนแมนพ่อเอาเต็มที่เลยพ่อ ให้ได้คือเที่ยวนี้ล่ะให้ได้คือ227นี่ล่ะ
บ่ตรงกับตัวก็ยังดีอยู่ดี
ใช่บ่ตรงก็ได้ โตดก็ยังดีเพราะว่าได้โตดมันก็
ยังดี
อุ่นใจแล้วนะ
บอกเพื่อนเลขวิ่งประจำวันแน่เจนางวันศุกร์มี6ไม่3ไม่5ครับเขียนไว้แน่
วิ่งประจำวันเนาะเลขประจำวัน
เลขประจำวันศุกร์ ให้เพื่อนเอาไป
มีตัวใดก็พ่อ
พอกนะ6 3 5ครับ
6 3 5อันนี้คือเลขประจำวันนะคะ เลขประจำวันเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เขียนไว้เลขประจำวัน เลขประจำวันศุกร์
ของมือนี่ก็มาสองเนาะพ่อเนาะ
ครับเลขประจำวันศุกร์เดี๋ยวบอกเพิ่นเขียนไว้บอกว่างั้นล่ะ
เลข นี้เลขประจำวันศุกร์นะคะ
ก็ถือหูก็จะไปเบิ่งน้ำน่ะ
จ้า
มันเข้าตลอดแหละเลขวิ่งประจำวันน่ะมันดี
เลขประจำวันนี้เขาตลอดเป็นบ่ เอาพ่อขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับครับ
จ้าตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามนะคะหลังจากที่แตกสามตัวโต๊ดนะคะแตกสามตัวโต๊ดด้วยค่ะท่านผู้ชมเด้อ นี่ค่ะแตกสามตัวโต๊ด แล้วก็สองตัว ว่าธรรมดานะคะแตกเทิงสองตัวบนแตกเทิงโต๊ดนะคะ ตัวเลขแนวทางที่ผ่านมาพ่อเขาติดต่อกันมา 3-4 งวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้า งวดนี้พ่อก็ให้มาก่อนไผ ให้มาก่อนใครไม่รอช้าเพราะว่าจังสัน เลขออกปุ๊บโทรหากันปั๊บเลยเพราะว่าโอเคได้แล้วเหลือแต่เลข3ตัว3ตัวน่ะนัดหมาย วันศุกร์ประมาณ9 โมงนะคะประมาณ9 โมงท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนกะ กดติดตามกดแชร์ออกไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสาร
พอแล้วครับ
ใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้มันหาบ่ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ดวงพ่อบอกว่าดวงพ่อกำลังขึ้นเฝ้าเอา
ดวงกำลังมาแรงนะ
จ้าดวงกำลังมาแรงรีบเลยนะคะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งเลย ไปว่าจับจองสิเสียใจนะคะ ตัวเลขแนวทางของงวดที่ผ่านมานะคะเขาเทิงโตดเขาเทิงสองโตนะคะผู้ใดอยากจะแบ่งปันน้ำใจบูชาคู่ ให้พ่อ คนสารคามหรือพ่อสิงหารจันมณีก็ หมายเลขบัญชีนะคะธกส. 020096019488 นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมสิเห็นเหมาะสมนะคะบ่ได้ว่า มาบังคับเอาจังสันจังสี่นะคะเป็นการบูชาครูเป็นการแบ่งปันน้ำใจเป็นการต่อบุญนะคะเฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางมันแม่น แล้วก็เข้าต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อคนสารคามสำหรับงวดนี้นะคะพ่อบอกว่าวิ่งรูดที่9เม็ดเดียวนะคะ เลขประจำวัน6 35เลขประจำวัน635นะคะตัวเลขแนวทางที่พ่อจับให้94 95 96 94 95 96 04 05 06เน้นไปที่94 95 96นะคะชุดกันนี่ก็บ่แน่นอนอาจจะเป็นชุดเด่นเลยก็ได้ถ้ามันมาแต่ก็กันไว้38
ครับ
28 27 37นะคะพ่อบอกว่า กันกะยะกันซื่อๆเดี๋ยวมันสิตาม หลังพ่อมาคือ27กับ28เนาะพ่อเนาะ
ครับอย่าลืม28 27ครับมันน้ำกดเขาแน่นอนครับ
บัดคามันตามมาเนาะพ่อเนาะจ้า บัดคามันตามมา
ห้ามเผลอเด็ด
จ้าส่วนชุด3ตัวนะคะเรามีนัดหมายกันวันที่22ประมาณ9โมงเช้านะคะ เดี๋ยวแอดจะโทรหาพ่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ จ้า
ส่งบอกคนว่าส่งโค้งสุดท้ายครับแต่ส่งโค้งสุดท้ายครับ
โค้งสุดท้ายนะคะ ชุด 3ตัวเป็นโค้งสุดท้ายเอาเขียนไว้ก่อนชุด3ตัวรอโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
รอโค้งสุดท้าย
เขียนเลยเขียนบอกคนเลย
จ้าช่วงสุดท้าย 09.00 น.ของวันที่22เนาะพ่อเนาะ22
22ครับ
สค68นะคะ ตามนี้อันนี้คือเวลาเฮานัดหมายกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ อันนี้คือเวลาเฮานัดหมายกัน เดี๋ยว9 โมงก่อน9 โมงนิดๆแอดจะโทรหา พ่อทันทีนะคะ ของวันศุกร์ที่22สิงหาคม2568สำหรับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปต่องวดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อที่ให้ตัวเลขแนวทาง แบบแม่นๆมาหลายงวดแล้วนะคะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณ พ่อที่จะมาอยู่ช่องเจนางนำกันไปตลอดเนาะพ่อเนาะ ก็หวังว่า
ครับครับครับ
พ่อกับท่านผู้ชม สิบ่เฮ็ดให้กันผิดหวังสิมีคล้ายๆว่าสิเฮ็ดให้ มีเงินมีทอง ได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้ทำบุญ ต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับจะช่วยปลดหนี้
เอาดูแลกันกับท่านผู้ชมค่ะดูแลกันพ่อมาอยู่นำแล้ว จ้า เอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC ถ่ายคลิปบ่พ่อ
ครับ สำหรับตรงนี้ก็ผมก็แสดงความดีใจยินดีกับ FC นะครับท่านผู้ถูก3ตัวโต๊ด227และก็เลขบน22ครับผมขอแสดงความยินดีกับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ช่วงวันศุกร์ก็คงไม่ผิดหวังครับคงจะถูกเหมือนเดิมครับอันนี้ผมยืนยันมั่นใจครับ วันศุกร์ก็ได้เฮเหมือนเดิมครับ สำหรับ ตรงนี้ผมก็ ขอขอบคุณ FC ทั้งหลายครับที่รวยๆ227แล้วก็22เลขบนครับ อยากจะรวยอีกต่อไปก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊นางด้วยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ